สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เพื่อนๆ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ กับทางฮาร์วี่ย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง เขากลับมาจากการยืมตัวที่แบล็กเบิร์นโรเวอร์และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเยอร์เกน คล็อปป์ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ หลังมีการเปลี่ยนบทบาทของเขาจากตัวริมเส้นให้ขยับเข้ามายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง เจ้าตัวได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปจากเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว จนต้องเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้า และยังไม่ได้กลับมาลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการให้กับทีมของเราอีกเลยมาจนถึงปัจจุบัน แม้กระนั้นเอลเลียตเองก็คอยออกมาอัปเดตอาการของเขาให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบกันมาอย่างต่อเนื่องผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้กลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้พักหนึ่งแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีการจัดเกมฟาดแข้งกับทางเว็กซ์แฮมสำหรับทีมชุดอายุไม่เกิน 23 ปี และก็ให้ทางเอลเลียตได้ลงเล่นในเกมดังกล่าว ที่ซึ่งเขากดไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากช่วงเวลา 60 นาทีในสนาม ทั้งนี้เอลเลียตก็ได้ออกมาโพสต์บอกใบ้ถึงอาการของเขาอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้ได้เป็นการลงรูปคู่กับทางเยอร์เกน คล็อปป์พร้อมด้วยแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวว่า ยิ้มแฉ่งในสัปดาห์ที่สำคัญ นั่นทำให้หลายฝ่ายประเมินว่าเขาน่าจะพร้อมกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเร็ววันนี้ โดยโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลคือศึก FA คัพที่จะพบกับทางคาร์ดิฟซิตี้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ อย่างไรก็ตามทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ชี้ว่าทีมไม่ต้องการที่จะเร่งรัดการกลับมาของเอลเลียตให้เร็วจนเกินไป และพร้อมที่จะให้เวลากับเขาได้เรียกความฟิตกลับมาอย่างเต็มที่เสียก่อน มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับดาวรุ่งแห่งอนาคตสำหรับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นของสตาร์คนสำคัญที่สุดของทีมเราณเวลานี้กันบ้าง เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเอง หลังจากอนาคตของเจ้าตัวในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่ เมื่อเขาเหลือสัญญากับสโมสรอีกแค่เพียง 18 เดือนเท่านั้น จากสัญญาปัจจุบันที่จะไปสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนปี 2023 และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าออกมา นั่นทำให้หลายฝ่ายรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตของเขา หลังจากตัวของซาร่าเองออกมาเปรยไปแล้วหลายรอบว่าอยากจะอยู่กับสโมสรต่อไป แต่ยังตกลงเงื่อนไขกับทีมไม่ได้ ล่าสุดชาร์ลอต โคอาเตส นักข่าวชื่อดังของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ออกมาอัปเดตถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้หลังตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเพิ่งจะปิดตัวลงไปแบบหมาดๆเธอได้ชี้ชัดลงมาเลยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาร่าด้วยความหวังที่ว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถตกลงกันได้เป็นที่น่าพอใจ ในตอนนี้จากการที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวไปจนกระทั่งเดือนมิถุนายน แน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะโฟกัสทุกอย่างไปที่การต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมซาลาห์ โคอาเตสระบุ เอ็กโคเข้าใจว่าการเจรจาระหว่างสโมสรและเอเย่นส่วนตัวของซาร่ายังคงดำเนินต่อไป แต่ยังไม่ได้ข้อตกลงร่วมกัน จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางเอ็กโคก็น่าจะพอทำให้แฟนบอลอย่างเราๆใจชื้นขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งว่ามันมีโอกาสที่ซาร่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ก่อนจะเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ซึ่งจะเป็นช่วงอันตรายที่สัญญาของเขาจะเหลืออีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ไหนๆก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางโมฮัมเหม็ดซาร่ากันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับตัวเขาต่อเนื่องกันไปเลย แต่เป็นทางมุมมองของเจมส์มิลเนอร์กันบ้าง เมื่อซาร่าโชว์ฟอร์มยิงกระจายถึง 23 ลูกเข้าให้แล้ว จากการลงสนาม 23 นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลของเราในซีซั่นนี้ และมิลเนอร์ก็ออกมากล่าวยกย่องเขาเลยว่านี่แหละคือนักเตะที่เก่งที่สุดของโลก สำหรับผมแล้วในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หากเขาไม่ใช่นักเตะที่ดีที่สุดของโลก มันก็แปลว่ามันจะต้องมีนักเตะที่โคตรเก่งมากๆเล่นอยู่หน้าเขาแล้วล่ะ มิลเนอร์กล่าว อย่างไรก็ตามสำหรับผมแล้ว ตัวของซาร่าเองนั่นแหละ ที่คือนักเตะที่เก่งที่สุดของโลก เขายิงประตูได้มากมาย เขาทำมันได้อย่างคงเส้นคงวาอีกด้วย สิ่งเหล่านี้คือตัวสะท้อนในตัวของมันเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถิติการทำประตูและยังไม่นับรวมถึงแอสซิสต์ที่เขาผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูอีกด้วย เขามีทุกอย่างครบในตัวเอง นี่แหละคือคุณสมบัติของคนที่เก่งที่สุดในโลก เห็นได้ชัดเลยว่าผมอาจจะเข้าข้างเขาไปบ้าง และผมก็รู้สึกโชคดีที่มีโอกาสได้ลงซ้อมร่วมกับเขาในทุกๆวัน มันทำให้ผมได้เห็นเลยว่าเขาซ้อมได้ยอดเยี่ยมมากมายขนาดไหน อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าเขาทำได้ดีที่สุดแล้วตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา และผมก็หวังว่าเขาจะสามารถทำมันต่อเนื่องไปได้อีกนาน กับการรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้เอาไว้ เขาเป็นนักเตะที่พิเศษอย่างมากเลยนะ มันมีหลายประตูมากๆที่เขาทำได้ และมันทำให้คุณถึงกับต้องหยุดและปรบมือให้กับประตูเหล่านั้นเลย นั่นแหละคือสิ่งที่ซาลาห์ทำ เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสตาร์คนปัจจุบันของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูประเด็นของแข้งใหม่ป้ายแดงแบบแกะกล่องของเรากันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือทางหลุยส์ ดีอาซปีกจอมถล่มประตูที่เพิ่งย้ายจาก FC ปอร์โตมาอยู่กับทีมของเราในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเอง ค่าตัวในการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้อยู่ที่ 37 ล้านปอนด์ บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 12 ล้านปอนด์ รวมเป็นสุทธิที่ 49 ล้านปอนด์ โดยเขาเซ็นสัญญากับเรายาว 5 ปีครึ่ง ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในปี 2027 อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังไม่ได้เดินทางมาเมืองลิเวอร์พูลหลังติดภารกิจกับทีมชาติโคลอมเบียทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติอาร์เจนตินาทำให้สโมสรต้องส่งทีมแพทย์ไปตรวจร่างกายกับเขาถึงแดนฟ้าขาว ทั้งนี้แม้สโมสรจะยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการคว้าตัวดีอาซแล้ว แต่แฟนบอลก็ยังคงอยากจะเห็นเขาเดินทางมาถึงสโมสรเพื่อได้พบปะกับเพื่อนร่วมทีมและรวมถึงตัวกุนซืออย่างทางเยอร์เกนคล็อปป์ ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมา เมื่อทางไปป์เซียร่านักข่าวชื่อดังชาวโคลัมเบียก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทาง Twitter ส่วนตัวของเขาถึงวันที่ดีอาซจะเดินทางมาลิเวอร์พูล หลุยส์ ดีอาซจะเดินทางไปเมืองโบโกตาในคืนวันนี้ จากนั้นเขาจะเดินทางต่อไปทวีปยุโรป มันเป็นที่คาดการณ์กันว่าเขาจะเดินทางไปถึงเมืองลิเวอร์พูลในวันพฤหัสบดี เซียร่าทวีต จากนั้นในวันศุกร์เขาจะผ่านกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องใบอนุญาตทำงานที่ประเทศอังกฤษ และทำความรู้จักกับสำนักงานใหญ่ของลิเวอร์พูลต่อไป เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกัน และยังคงเป็นเรื่องของผู้เล่นในแนวรุก ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่มีข่าวลือหนาหูกับทีมของเรามาพักหนึ่งแล้วก็คือเปาโล ดีบาล่าศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของม้าลายยูเวนตุสที่สถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาเป็นใจเสียเหลือเกิน เมื่อเจ้าตัวเหลือสัญญากับต้นสังกัดถึงแค่เพียงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้น และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรก็ลากยาวออกมาหลังไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ นั่นหมายความว่าเขาจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตอนซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรในต่างแดนที่สามารถเปิดการเจรจาล่วงหน้ากับเขาได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางตุ๊ตโต้แมกาโตเว็บสื่อชื่อดังแดนมักกะโรนีก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลจะลงมืออย่างฉับไวในดีลนี้ด้วยการเริ่มต้นการเจรจากับตัวแทนและตัวของนักเตะเองด้วย ทั้งนี้มันเป็นที่คาดหมายกันว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์จะส่งตัวแทนของสโมสรเดินทางไปประเทศอิตาลีในเร็ววันนี้เพื่อเข้าพูดคุยกับทางดีบาล่าถึงการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ นอกจากพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมของเขาแล้วความสารพัดประโยชน์ยังเป็นอีกจุดเด่นที่ทำให้เยอร์เกนคล็อปป์ชื่นชมในตัวนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากเมื่อเขาสามารถลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าตัวกลางตัวริมเส้น false nine หรือแม้กระทั่งการถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ขณะที่ค่าเหนื่อยที่เจ้าตัวเรียกร้องนั้นก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่ตัวเลขเพียง10ล้านยูโรต่อปีหรือเมื่อทอนกลับมาเป็นสกุลเงินปอนด์จะอยู่ที่ราว 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเรียกได้ว่าอยู่ในโครงสร้างค่าเหนื่อยของลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ